ภารกิจของเราขึ้นไปกินปิ้งย่างที่ยอดเขาที่พัทยาชลบุรี แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดิน น่ากลัวนะ
มันดู มันดูเป็นแบบตั้งเลย
มันดูเป็นหน้าผาแนวตั้งอ่ะ
พี่คิดว่าพี่จะไปได้ใช่ไหม
ไป ไป
โหนิ่มๆเลยพี่
โอ้นิ่มๆเลยอ่ะ
เออเด็ก
พัทยาไม่ได้มีแค่ทะเล มันยังมีมุมธรรมชาติว้าวๆให้คุณมานั่งดูฟ้าสวยๆพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ Viewfinder มั่นใจไทยเที่ยว EP นี้ครับ ผมมีเวลาว่างหนึ่งวันฮะ ผมก็เลยคิดว่าเราจะไปไหนดี ใกล้ๆกรุงเทพ ผมก็เลยตั้งใจจะไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีครับ ไหนๆไปถึงชลบุรีแล้วเนี่ย ต้องชวนน้องคนหนึ่งไปด้วยกับเราครับ หลายๆคนรู้จักเขาอยู่แล้วฮะ น้องเบนซ์ไกจิน วันนี้ก็เลยจะเจาะลึกครับ อยู่กับเบนซ์ไกจินแบบตัวต่อตัวเลยหนึ่งวันเต็มๆ เดี๋ยวลองโทรไปหากันดูก่อนว่าอยู่ไหน เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านเขาอยู่ไหนรู้แต่ว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีบางแสนอะไรอย่างเงี้ย อ้าวไม่รับ เอาแล้วไง <laughs> เบน
ฮัลโหลครับ
พี่ลีเองทำอะไรอยู่
ตัดงานอยู่บ้านชิวๆครับพี่
ว่างไหมวันนี้ว่างไหม
ว่างอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวพี่ไปรับเลย
ได้พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ที่ มอเตอร์เวย์ครับ บ้านเบนอยู่แถวไหน
บ้านเบนซ์อยู่บางแสนครับพี่พี่ลี่ข้าวยังไงพี่
อ๋อ ยังไม่ได้กินเลย มีร้านทีเด็ดไหม
ตามตลาดหนองมนก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยพี่ลิ
อ่าเออเอาเอาเอาได้แล้วไปเดี๋ยวไปนั่งคุยกันงั้นเดี๋ยวพี่ mark location ไปที่ตลาดหนองมนนะ
อ่า อ่ะ โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
น้องเบนนี่เขาเป็นเด็กน่ารักมีเรื่องราวที่น่าสนใจของเขามากๆเดี๋ยววันนี้จะไปเจาะลึกกันถึงว่าเขาทำไอช่องไกจินของเขาเนี่ยออกมาเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเหมือนเราได้ดูเขาเล่าเรื่องเป็นหนังสั้นเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวเขาจะพากไปด้วยเขาจะเล่าเรื่องด้วยภาพแล้วผมเคยไปกับเขาที่ปายเนี่ยผมรู้สึกประทับใจมากเลยคือเขาก็แบบไม่ได้คิดสคริปต์มาก่อนไม่ได้วางแผนอะไรไปเจออะไรหน้างานและคิดว่าอยากจะถ่ายอะไรก็ถ่ายแล้วเขาก็ถ่ายคนเดียวทำงานคนเดียวทำทุกอย่างคนเดียวหมดแล้วมันก็ออกมาเป็นงานที่แบบมันมีคุณภาพแล้วมันก็เล่าเรื่องออกมาจากจากตัวตนของเขากับสิ่งที่เขาไปเจออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออน้องเขาแบบเจ๋งอะเจ๋งอะ
ครับ
ครับเบนใน จี พี เอสมันบอกว่าอีกประมาณสิบเจ็ดนาทีถึงครับผม
ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวไปไปรอที่ตลาดหนองมนแล้วเดี๋ยวถึงตลาดแล้วโทรคุยกันว่าอยู่ตรงทำอะไร
ได้ครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ไปหาเบนซ์กันดีกว่าครับ หิวแล้วด้วยไปหาอะไรกินกันที่หนองมน ครับเบนซ์ที่อยู่สะพานลอยที่เขียนว่าตลาดหนองมนเบนซ์อยู่ฝั่งไหนนะไม่ไม่ใช่ฝั่งเทศบาลพี่อยู่ฝั่งที่เป็นตลาดอะพี่กำลังเดินหาเบนซ์อยู่อ่ะเน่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 เดี๋ยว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 พี่เดินไปหาเดี๋ยวพี่เดินไปหานู่นนู่นเบนซ์อยู่นู่นเบนซ์อยู่นู่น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 ให้พี่ไปฝั่งนู้นเนี่ยโอเคสวัสดีครับ เป็นไง
ร้อนพี่อากาศสบายดี
สบายดี ฮะ
พี่ลีไม่น่าเอาของมาฝากพี่ด้วย
เอาโถพี่ก็มีของพี่อยู่ในรถ
เอาเหรอ <laughs> เดี๋ยว
เออ นี่อะไรเนี่ย
มันคือเสื้อที่พี่ถามเป็นวันนั้นไง
อ๋อ
นี่
เออเออเออ
เสื้อวินเทจอะที่เบนซ์กำลังจะขายอะ
เสื้อวินเทจเออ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 
แล้วก็มีการ์ดของมัน
พี่มีหมวกมีเหมือกมาให้อ๋อนี่คือ
คือการ์ดของมัน
นี่คือที่ใส่กาดของมันที่จะเป็นชุดมอไซค์ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
อันนี้คือทำจะขายแต่ยังไม่ได้ขายเลยพี่คนแรกประเดิม
เดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์เลย
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์เลย
อันนี้ให้ไปเลยพี่ประเดิมประเดิม
โอเค ขอบคุณมากเบนซ์แล้วเราไปกินข้าวอะไรกันตรงไหนดี
ครับ นี่ข้างในเลยพี่เดินเข้าไปก็ถึง
โอเคโอเคอ่ะอ่ะไป
มาเยือนถิ่นคุณเบนซ์ไกจินทั้งทีนะครับก็ต้องให้คุณเบนซ์เนี่ยเป็นไกด์พาเที่ยวกันสักหนึ่งวันนะครับซึ่งจะมีมุมลับหรือร้านอร่อยของชาวชลบุรีที่ไหนบ้างตามไปเที่ยวพร้อมกับคุณภูริได้เลยครับ
อ๋อร้านนี้ร้านร้านประจำ กลางตลาด
ใช่ก๋วยเตี๋ยวไงพี่
โอเค
อ่า
ไม่ไม่รู้เลยนะถ้าคือคนนอกมาเขาจะกินริมถนนเนี่ย
ใช่ว่าแบบ
ไม่ได้เข้ามาในนี้
อันนี้ต้องเป็นคนท้องที่นิดนึงอ่ะก่อนไปเรียนหนังสือมาก่อนตอนเด็กๆอ่ะมัธยมไหมก็มากินตรงเนี้ยกินร้านข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งวินเข้าโรงเรียนไป
อ่า ดีเลยเพราะว่าพี่ตั้งใจว่ามาเนี่ยพี่ก็อยากให้เบนซ์เป็นไกด์พาพาเที่ยวหน่อย ตามสไตล์ไกจินหน่อย
<laughs> อ๋อนัวๆใช่ไหมพี่
เออ แค่นัวๆว่ามันมีที่หนึ่งเว้ยที่เป็นคนที่ขี่เอนดูโรขึ้นไปไปตั้งเต็นท์อะไรกันอ่ะอยู่แถวพัทยา
อ่า อ๋อ
รู้ว่าชื่อเขาไผ่เคยเคยยินปะ
เคยได้ยินแต่ไม่เคยขึ้น
อ่ะไม่เคยขึ้นใช่ปะ
เห็นก็บอกทางโหดเนี่ยพี่
เออ เดี๋ยววันนี้เอารถขับสี่มา
มีวินไหม
ต้องมีวินด้วยเหรอ
เออเห็นเขาพูดกันนะมันมีวินอะไรกันด้วยบางที
เหรอ เราก็เลยเตรียมเตาหมูกระทะเตาปิ้งย่างมาที่เคยกินกับเบนซ์ที่ปลายแล้วมันได้ลมดี
อ่า แต่มันหนาวนะที่นั่นนะแต่ที่เนี้ยไม่รับประกัน
เออที่นี่ น่าจะไหม้อะ
น่าจะอุ่น
เขาที่เราบอกจากจะไปกันนะ
ๆอ่าเป็นว่าประมาณสี่สิบนาทีมันเหมือนไปทางพัทยาไงพี่
ไกลปะ อ่าเอองั้นเดี๋ยวอาจจะให้เบนซ์พาไปดูจุด unseen อะไรของเบนซ์ซะหน่อย แถวพัทยาอะไรเงี้ยเผื่อมี
แวะหาแม่เป็นไหมล่ะ
เออไปหาแม่ดีกว่าเออ
ได้ไหม
ไปดูแม่เบนซ์ดีกว่า
เดี๋ยวต้องบอกเขาก่อนนะเดี๋ยวเขาไม่อาบน้ำ
<laughs> นี่คือที่เบนชอบ
ใช่พี่
เมนูเส้นใหญ่
เมนูเส้นใหญ่ใหญ่แห้ง
เส้นใหญ่แห้งคุณเป็นคนไม่เหมือนคนอื่นนะคุณเบนคุณรู้ตัวหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้เลยพี่
ฮะ
เออมันก็จริงนะ
เป็นเด็กประหลาดนะ
ส่วนใหญ่เขาก็กินบะหมี่กันนั่นแหละ
เส้นเล็กกับบะหมี่
ใช่แต่อันนี้เราแบบใหญ่แห้งอะไม่รู้เหมือนกันนะพี่
เออ เออใหญ่แห้งเบนไม่ไม่ไม่คนธรรมดา เป็นไอ้พวกใหญ่แห้ง
<laughs> เป็นสายใหญ่แห้งพี่
<laughs> สายใหญ่แห้ง
ใช่
เออเจ๋งดี เอออร่อยนะ
อืมอร่อย
ปกติไม่เคยกินเส้นใหญ่เลยเป็น option สุดท้ายเลยใหญ่แห้งเนี่ย
ใหญ่แห้ง อ้าวมันดูจะจืดเนาะเส้นใหญ่กินกับแห้ง
ใช่ ถ้ามาเองนี่ไม่ไม่มีทางเจอเลยร้านแบบนี้
ไม่รู้ <laughs> ใช่ local
เออนี่คือเสน่ห์เลยที่เบนถึงชอบไปกับคนแบบ ในแต่ละที่ป่ะ
น่าแบบว่าให้เขาพาไปอ่ะพี่
อ่า
ง่ายกว่า
ก็เลยจะรู้ว่าร้านนี้อร่อยมุมนี้ดี
อืมส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นพี่
ไปไหนครับเบน
ไปพัทยาก่อนไหมพี่เพราะว่าพี่จะไป
โอ้จริงแป๊บนึงนะจ๊ะ
<laughs>
ว่าไงคุณแอน
เอ๊ะวันพุธเธออยู่บ้านปะ
เอ่อวันพุธไปหาหมอแล้วก็ไปถ่ายรายการทำไมจ๊ะ ไปไปดื้อๆเมียก็เป็นอย่างนี้แหละเขาโทรมาอยากจะคุยกับเราเท่าที่เขาต้องการ
อ๋อ อ่า อ๋อ
แล้วเขาก็วาง
โอเค
อ่ะสรุปว่าไปพัทยา
อ่า
เพราะว่าไอ้ที่เราจะไปนี่มันอยู่พัทยาถูกป่ะ
ใช่มันอยู่ในเขตพัทยา
อ่ะแล้วบ้านเบนซ์อยู่พัทยาเหรอ
บ้านเป็นอยู่พัทยาใต้
พัทยาใต้
คือพ่อแม่เนี่ยก็คืออยู่ที่พัทยาแต่ว่าตัวเบนซ์มาอยู่บางแสนพอเบนซ์มาเรียนแถวนี้แล้วก็อยู่เลยไม่ยอมกลับบ้านแล้ว
อ๋อไม่แล้วมาเรียนที่บางแสนตั้งแต่กี่ขวบอะ
ตั้งแต่มัธยมต้นเลยพี่ก็
มัธยมต้น
ใช่นั่งรถเมล์จากพัทยามาบางแสนแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงสะพานลอยเมื่อกี้เข้าไปเรียน
โอ้โห
ใช่
นี่ตั้งใจเรียนมากเลยเนี่ยเดินทางแบบว่า
เออ <laughs> ไม่น่าใช่
ฮะ ตื่นตื่นเช้าทุกวันนั่งรถเมล์เขาเรียกข้ามข้ามอำเภอปะ
ข้ามอำเภอพี่ไกลนั่งประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะพี่นั่งรถเมล์ทุกวันอย่างเงี้ยคือมันมีเสน่ห์ของรถเมล์พี่
ข้ามอำเภอ เหรอ แล้ว แล้วมันเสน่ห์ของการนั่งรถเมล์มาที่บอกมันคืออะไรอ่ะ
ถ้าเป็นในวัยเด็กอ่ะมันเราเรานั่งชุดโรงเรียนเราเงี้ยก็จะมีโรงเรียนอื่นมีสาวๆโรงเรียนอื่นมีอะไรวะ
อ่า อ่าได้เลหญิงได้เลหญิงเอ๊ะทำไมไม่เบานะเนี่ยนะ
<laughs> อ่า อ่า เขาจะตื่นเต้นหน่อยตอนเด็กๆว่าโอ้ยเจอคนมากหน้าหลายตาคือมันแต่ละคนมันไม่ได้เจอประจำหรอกแต่เห็นแล้วก็เออคนนี้จำได้คนนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นวัยเด็กๆอ่ะที่เรื่องเล็กๆใช่ที่รู้สึกว่ามันมันเพลิดเพลินสนุก
อ่าอ๋อ อ่าก็คือเป็นความทรงจำตอนวัยเด็กๆเรา อ่าเรียนเก่งไหม
เรียนได้ที่โหลตลอดเลยพี่มันจะมีเพื่อนสนิทเราคนหนึ่งอ่ะ
คุณได้ เออ
มันก็จะเป็นบ๊วยสลับกับบ๊วยกับเราไงคือเราจะไม่ไปมองไอ้ตำแหน่งหนึ่งอะไรเงี้ยเราจะมองตำแหน่งสี่สิบกับสี่สิบเอ็ดอ่ะมีสี่สิบเอ็ดคนอะไรเงี้ย
อ๋อ เราเราเอาแค่ตรงนั้น
เอาแค่ตรงนั้น
แล้วคือว่ามีสิบวิชานี่เราได้เกรดประมาณไหน
บางเทอมก็ติดศูนย์แปดตัวเลยอ่ะ
ศูนย์แปดตัว
ใช่
เรียนยังไงวะศูนย์แปดตัว
<laughs> เพราะว่าเบนไม่อ่านหนังสือแล้วเวลาเข้าไปเรียนเบนก็กามั่วทุกวิชาเลยเรารู้สึกว่าบางทีเราจะถอด
เออ
square root เพื่ออะไรไม่เข้าใจ
เออจริงว่ะ
เราไม่อินกับมันนะพี่
ใช่ จริงๆอันเนี้ย
อย่างเบนพอมหาลัยเบนเรียนศิลปะแล้วไงเบนมาเรียนศิลปกรรมและคณะเบนแล้วเบนก็ตั้งใจเรียนเลยทีเนี้ยแต่ว่ามันก็จะมีบางบางวิชาที่เป็นไม่ตั้งใจเรียนเลยก็มีนะอย่างเช่นวาดลายไทยลายกระหนกเงี้ยเราก็ให้เพื่อนทำส่งให้อะไรเงี้ย
อ่า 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 อืม
แต่เราก็ไปทำวิชาที่เราชอบแต่เพื่อนไม่ถนัดเราก็ไปทำวิชานั้นแทนให้เพื่อนอะไรเงี้ยถ่ายหนังถ่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้มากกว่าคนอื่นด้วยในช่วงเวลานั้น
อ่า
จากตลาดหนองมนเรามุ่งหน้าไปที่เมืองพัทยากันเพื่อแวะทักทายคุณพ่อคุณแม่ของคุณเบนซ์ ไกจินกันสักหน่อยนะครับเผื่อว่าจะมีเรื่องราวในวัยเด็กมาเล่าสู่กันฟัง
พี่ภูริมันมีเรื่องจะปรึกษาเรื่องนึงเป็นเพิ่งนึกขึ้นได้นี่เรากำลังจะกลับไปบ้านที่พัทยาหามาเป็นต้องใส่เสื้อแขนยาวไว้พี่
ว่า ทำไมอ่ะ
<laughs> มันเป็นสักไงพี่
ไม่นี่พ่อแม่ไม่รู้เหรอ
เหมือนเขาจะเริ่มรู้แล้วล่ะแต่ว่าเราไม่อยากให้มันเกะกะสายตาเขาถึงเขาจะรู้แล้ว
แวะซื้อปลอกแขนเซเว่นไหมล่ะ
เออแวะซื้อก็ได้นะแล้วก็ติดกระดุมบนอีกอันนึง
จริงอ่ะ
ใช่เพราะว่าถึงเขาจะรู้หรือไม่รู้หรือรู้แล้วแหละเหมือนเขาจะรู้แล้วแหละแต่ว่าเรา
อ่า ความรู้สึกของเราก็ไม่ดีอยู่ดี
เออมันต้องทำให้เขาแบบมองเราด้วยความสบายลูกตาไงพี่
มาบ่อยไหมแถวนี้
ร้านที่อยู่ข้างบนเนี่ยพี่
ฮะ
ร้านที่ขายกระเป๋าหนังอ่ะ
อ๋อเหรอที่เทอร์มินอลเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ แล้วก็ทำมาแต่ว่าไม่ได้ปั๊มแบรนด์
นี่นี่แบบหน้าตาไม่ใช่เจ้าของร้านเลยเนี่ย
ไม่ใช่
กับทรงกระป๋องกระเป๋านี่ ไม่ใช่เบนซ์ไกจินน่ะแต่นี่คือครอบธุรกิจครอบครัว
ใช่ ธุรกิจครอบครัว
เหรอ
คือจริงๆแม่กับพ่อก็พยายามจะให้เราเรียนแล้วก็
อ่า
จบมาแล้วก็มาเข้าร้านอะไรที่แบบ
ครับสวัสดีครับนี่พี่ชายเบนซ์เหรอครับ
เนี่ยถ้าไปไม่ได้ไปเที่ยวก็ต้องมานั่งเฝ้า ร้านไงมัน
เหรอ
มาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อก่อนเดี๋ยวจะกลับบ้านไงเออหลังเที่ยว
เปลี่ยนเสื้อกันไหม ได้ฮะ กลัวแม่เห็นสักอีกเอาสิ
มาซื้อเสื้อแขนยาวกลับไปบ้านไง
อ๋อรู้กัน
เออเข้าไปหาม้า
รู้กัน
ม้ารู้แล้วม้าเมื่อวานนี้ยังคุยกับม้าอยู่เลยม้าบอกว่าม้าดู
อ่า
YouTube แต่ม้าก็ไม่ได้พูดเรื่องรอยสักนะ
เออไม่พูดแต่ว่าเขาคงรู้แล้วแหละ
จริงๆตัวเขาเนี่ย
เออ
ที่แบบเป็นไกจินเนี่ย เขาจริงๆเขาจุดเริ่มต้นจากงอนแม่นะ
อ๋อเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่มีใครรู้เลยเนี่ยไม่เคยบอกใครด้วย
จริง
เออ
งอนแม่ยังไงครับพี่
อุ้ยเราอุตส่าห์พูดเท่ๆตั้งนานเดี๋ยวให้พี่เราให้พี่เรา
เขาว่างอนกับแม่เหมือนกับว่าเฮ้ยเหมือนเขาอยากออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปไปคนเดียวไม่ต้องมีใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า แต่แม่ไม่ให้ไป
ใช่แต่เขาดันค้นพบ เจอตัวสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาใช่เองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วพอวันหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่า เขาเจออะไรมากมายแล้วเขาก็ได้คิดว่าสิ่งที่เขาบางทีแบบเฮ้ย มันเหมือนมันเป็นสิ่งที่ว่า บางอย่างเขาก็ไม่ถูกมันเห็นได้เห็นอะไรเยอะๆเยอะ
อ่า คือได้ออกไปแล้วก็ได้เห็นว่าสิ่งที่เราเคย
ๆอืม
ขัดความคิดกับแม่บ้างความคิดกับคนอื่นบ้าง
อ่าใช่
ใช่ใช่
ก็ได้กลับมาคิดได้ด้วยจากการที่เราเดินทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็ทำให้เย็นลง
แล้วเขาก็
เออเย็นลง
เขาก็เข้าใจแม่มากขึ้นนะแม่แม่ก็มาเล่าให้ผมฟังว่า
ครับ
เออเบนซ์เดี๋ยวนี้แบบเหมือนกับว่า โตขึ้นเหมือนกับว่าเออดีขึ้นเพราะเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยสี่คนพี่น้องเขาจะเป็นตัวที่แบบเขาจะมีปัญหาอยู่คนเดียวอ่ะเป็นอะไรที่ว่าแบบ ในบ้านนี่มีปัญหาเรียนก็ไม่เอาก็คือแบบแม่ก็พยายามช่วยพยายามอะไรอะไร
อ่า ดีๆทั้งนั้นพี่
อ๋อดีๆทั้งนั้น อ่ะขอบคุณพี่มากผมว่าต้องไปคุยกับแม่แล้วล่ะเรื่องนี้เบน
ได้ครับ เออไปคุยเขาคุยเลยครับ
อ่าแล้วคุยคุยเจอแม่หรอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับ
บอกฟ้าซะหน่อยว่าจะถึงนั้นนะ
อ่า
เมื่อกี้โทรมาไม่ได้รับเลยตื่นเต้น
เหรอฟ้าก็เคยออกทีวีไหม
ไม่เคยฮะ
เอาอันนี้ฟ้าเขาได้ออกทีวีเฮ้ยทุกคนจะได้เห็น
เห็นฟ้าหน่อย
ฟ้าเขาจะได้ไปอวดเพื่อนได้ว่าไอ้ลูกคนเล็กที่ดื้อที่สุดของเขาเนี่ย พาฟ้าออกทีวี
พาออกทีวี
<laughs> คันนี้เหรอครับ
บ้านบ้านมันอยู่เนี่ยป้าอยู่เนี่ยเท
อ่าเนี่ยป้าโอ้ป้าใส่ชุดหล่อเลยอะโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหยังหล่อเออมาเต็ม
เขามาเต็มแม็กเลย บอกเขาออกทีวีไง
สวัสดีครับป้า สวัสดีครับรบกวนด้วยนะครับป้า
ยินดียินดีค่ะมือถืออย่างนี้โอ้
สวัสดีครับ มาสวัสดี
วันนี้ไม่ใส่ไอ้นี่แล้วเหรอ ที่ห้อยแขนอ่ะ
แขนที่ห้อยแขนโอ้โหนี่ติดตาม
ติดตามติดตาม
ติดตามด
ติดตามู
เอ่อน้องแตงไทยด้วย
น้องแตงไทย
อ่าอะไรไงเดี๋ยวนี้
แฟนคลับ
ทันสมัย
ตอนนี้เขาดูยูทงยูทูบ
ทันสมัยมาก
เป็นสอนเขา
ดู
ตอนเด็กเป็นไงบ้างฮะดื้อไหมฮะ
โอ้โห เยอะเยอะ
<laughs>
เยอะๆครูนี่นะคือสั่งไม่ได้อ่ะครูสั่งไม่
อ่า
ฮะ
ได้เช่นผมยาวนี่ให้ตัด
ไม่ได้เลย
เหรอครับ
ทำไมอ่ะตัดแล้วมันทำให้การเรียนดีขึ้นเหรอ
วันนี้จริงๆนัดนัดกับเบนซ์ไว้ครับว่าให้เบนซ์พาไปแถวตรงเขาไผ่กัน
อ๋อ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 ไปที่เขาไผ่
ครับ
ที่ตอนนั้นเราไปไปขับเล่นกับป๋าที่ตรงตีนเขาแต่อันเนี้ยเราจะขึ้นไปข้างบนกับ
อันนี้ไม่ใช่ของจริง
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแต่เผอิญว่าเฮ้ยเนี่ยเวลามันยังเหลือเบนซ์ก็เลยบอกว่าไปเยี่ยมป้าม้าผมไหมล่ะผมก็ไปคิดไหมครับว่าตอนเด็กๆโตขึ้นมาคนนี้จะเป็นแบบนี้
ที่บูนี่เลย อ่า
ไม่คิดเลยพูดออกมาจากใจเลยว่าคนนี้มันจะแบบแบบที่ที่ไปพูดอันนั้นมัน
อ่าเป็นที่รู้จักประสบความสำเร็จอ่า
เออคือ YouTube นี่ก็เพิ่งมาดูไม่ไม่ไม่นานนี่เองนะ
รู้ป่ะครับว่านี่เขาดังมากเด็กๆคนติดตามเยอะมาก
ไม่รู้เลยออกไปข้างนอกที่คนติดตามอ่ะเขาก็จะบอกนี่ไงลูกอ่ะเขาตามอยู่นะเป็นยูทูบเบอร์ไม่เข้าใจหรอก
ใช่
ไม่รู้เรื่อง
อะไรไม่รู้วันหนึ่งเขาให้ดูภูริดูภูรินี่แหละเขาบอกว่าเนี่ยอามาเป็นออกรายการนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งมาให้เราดู
ครับ ครับ ครับ
ให้ดูไงแม่เรา
อ่
พอดู
ออกออกทีวีแล้วนะ
า เอาได้ออกทีวีแล้ว
แล้วตอนนี้เขาก็พอเราพอเรากดไปดูแล้วไอ้โทรศัพท์พวกนี้มันก็แบบขึ้นรายการท่องเที่ยวของเบนขึ้นมาเรารู้สึก เออมันมันพูดได้ดีอ่ะผู้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมเขาพูดได้สละสลวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเมื่อก่อนเรามองเขาแบบแย่ที่สุดในบ้านเลย เขาจะมีมุมเขามุมเดียวเขาไม่สนใจมุมอื่นเลย
อ่า ครับ
ถ้าเราพูดเรื่องอื่นนะเขาจะไม่รับรู้ไม่รู้เรื่องเออไม่เออไม่รับเลย
ไม่สนใจไม่รับเลย
อ๋อ
สมองเขาแบบตรงนั้นน่ะที่เขาจะไปให้สุด
เขาเป็นจีเนียสแต่ในมุมของเขา
เออไปให้สุดตรงนั้นจริงๆ
ตอนเด็กๆเวลาเขาถ่ายวิดีโอบอกให้ยิ้มหน่อยเบนไม่ยิ้ม
ไม่ยิ้ม
ขายรถเลย
ได้พาไปกินข้าวแถวพัทยาหรือยัง
อ๋อกินกันมาละกินแต่บางแสนนี่ก็พากินในตลาดหนองมนทั่วไป
เอา
ใช่
อะ
นาวาร่าทั้งคู่นะ ตัวนี้ก็ร้อยเก้าสิบแรงมานะ
นาวาร่าอ๋อครับ
เทอร์โบคู่
แม่โหนี่คุณพ่อรู้เรื่องนะเนี่ยโอ้เป็นไงนี่
นักเลงนักเลงรถ
นักเลงรถจริง
เทอร์โบคู่ร้อยเก้าสิบแรงม้า
ๆ นี่
อ๋อ
เป็นไงข้อมูลแน่น
แรงบิดรู้สึกจะสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่แรงบิดดีเดี๋ยววันนี้ไป
อืม
test กัน
เดี๋ยวนี้ไป test ดูว่าจะขึ้นเขาไผ่ไหวไหม
อ่ะ ได้งั้นขอตัวลาก่อนนะครับ
รุ่นรุ่นนี้มันจะนิ่มกว่ารุ่นเก่านะ
ขอบพระคุณครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าเราไปเปิดโลกในแบบที่เราชอบกันดีกว่าภารกิจของเราก็คือขึ้นไปกินปิ้งย่างที่ยอดเขาที่พัทยาชลบุรี
ได้เลยพี่ อืม
แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดิน มาถึงแล้วเราต้อง test รถกันหน่อยเอาร่องนี้เลย
แต่น่าจะเป็นเนิน ที่ดูโหดที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลย
ร่องนี้ดูโหดแต่ว่าเราคงไม่ลงไปในร่องที่มันดินแตก
อ่าอ่าอันนี้
แต่เราคงจะชิดซ้าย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 ไต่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 ไปเรื่อยๆคือดูจากตรงนั้นเนี่ยมันรู้สึกว่าโอ้โห น่ากลัวนะ
มันดู มันดูเป็นแบบตั้งเลย
มันดูเป็นหน้าผาแนวตั้งอ่ะมา test กันดีกว่า
พี่คิดว่าพี่จะไปได้ใช่ไหม
เราน่าจะไปได้ ไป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  ไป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 
ฮะฮะ
ไป ไป ไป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 
เฮ้ยสบาย
ไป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 
โหนิ่มๆเลยพี่
โอ้นิ่มๆเลยอ่ะ
เออเด็ก
โอ้ โอ้โห เป็นไงเสียวป่ะ
ๆเอาเรื่องนะพี่
เออ
ให้แต่รถมันนุ่มขึ้นมา
มันมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
สบายเลย จากทางเนี่ยดูมันเป็นแบบโอ้โห
ใช่เขาว่าเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยมัน สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่กำลังเนี่ยมัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed และเกียร์ low ก็อย่างที่เห็นมันช่วยให้เราขึ้นมาอย่างสบายเลยมี diff lock แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่มันเป็นระบบขับเคลื่อนสำหรับออฟโรดจริงๆมันก็ขับสนุกไงเร่งมันก็ไม่เหนื่อยถูกป่ะล่ะเพราะรถมันมีพละกำลังพอและรุ่นนี้โครงสร้างก็เป็นเหล็กกล้าแชสซีชิ้นเดียวตลอดทั้งคันอีกด้วยทำให้เวลาขับลุยบนทางลูกรังแบบนี้มันจะรู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยมันหนึบแล้วรถเนี่ยก็จะทรงตัวได้ดีไม่โคลงเคลง แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่ามี สามหกศูนย์ Safety Shield เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยที่ปกป้องทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยให้ปลอดภัยรอบด้าน จากเนินนี้ไปอีกเนินหนึ่งครับเบนซ์เขาว่าจะมีจุดที่เราไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินได้แต่ว่าถ้ามาตอนแสงเย็นเนี่ยเขาว่าสวยมากเป็นจุดชมวิวเขาไผ่นี่แหละเดี๋ยวเราจะไปนั่งทำปิ้งย่างของเราตรงนั้น
ครับ อืม ครับ
ไปขับรถลุยกันก่อนครับ
ผ่านเนินเกือกม้าจุดที่โหดที่สุดมาได้ก็ยังมีช่วงที่ต้องลุ้นกันต่ออีกครับเพราะเส้นทางบนเขาไผ่เป็นแนวหินและก็ร่องลึกนะครับทำให้ต้องขับไปลุ้นไปตลอดทางซึ่งจริงๆแล้วนะครับทางแบบนี้คุณภูริกับคุณเบนซ์เนี่ยน่าจะถนัดนะครับเพราะว่าผ่านผาหำโหดกันมาได้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวกันแล้วล่ะครับ สนับสนุนโดยใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง
โอ้ ว้าว
โอ้
สำเร็จน้อง
เยี่ยมเลยพี่
คราวที่แล้วที่มาก็ไม่ถึงตรงนี้อะ
ไม่อยู่ข้างล่างเลย
อยู่ข้างล่างเลยอะ
ดีแล้วไม่ขึ้นมาไม่กล้า คือเราขับไม่เก่งไงเออให้พี่ขับดีละครับ
<laughs> เอ่อ unseen มากเลยนะไม่คิดว่าพัทยาจะมีมุมนี้นะ
อ่า แต่ตรงเนี้ยพอมายืนปุ๊บเนี่ยลมมันดีเลยนะพี่
ใช่
เมื่อกี้จากข้างล่างที่เราร้อนๆกัน
จากเนินเนินเกือกม้านี่ร้อนมากเลยนะ
ร้อนสุดๆอ่ะแต่อันนี้ก็แดดมันเริ่มลงแล้ว
ใช่
ลมก็มาทางนี้โอเค
โหแล้วมาวันที่ไม่มีเมฆฝนเลยอะ perfect มาก
อ่า
เขาไผ่เป็นภูเขาลูกเล็กๆที่เป็นอีกหนึ่งมุมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับที่มาเที่ยวพักผ่อนปิกนิกและก็ชมธรรมชาติได้แบบ day trip ครับซึ่งบรรยากาศช่วงเย็นจะเป็นเวลาที่สวยที่สุดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปลายทางที่คุ้มค่าต่อการขับรถลุยขึ้นมากันเลยนะครับ
ภารกิจสำเร็จครับได้มาปิ้งย่างหมูกระทะเนื้อย่างให้เบนซ์กินบนเขาอีกครั้งหนึ่งที่นี่ต้องกินข้าวบรรยากาศดีๆแบบนี้เราจะจดจำกันว่าเราเคยมากินอร่อยๆกันกับวิวสวยๆแบบนี้อันนี้คือมันคือ passion คือความสุขของพี่เลยคือตรงนี้มันเราจะเห็นเป็นมุมพระอาทิตย์ตกกับ
ใช่ครับ อืม อ่า อืม
ตึกของพัทยาแล้วก็มีต้นไม้ตรงนี้มีทะเลก็เป็นจุดดู
อ่า
sunset ที่มันเห็นแบบหลากหลายเหมือนกันนะ
ครับ
เออเป็นแหล่ง unseen ท่องเที่ยวที่พัทยาชลบุรีครับพี่ว่านะคือถ้าเผื่อว่าใครที่มีจุดท่องเที่ยวที่มันเช็คอินแบบ unseen แบบนี้ใกล้บ้านคุณนะครับติดต่อทางเพจผมมาได้เลยนะฮะหรือเพจเบนซ์ก็ได้นะที่เที่ยวใกล้บ้านคุณมีอะไรดีอย่างเงี้ยเพราะบางทีเรามานั่งหาข้อมูลเราก็งงกันนะ
อืม อ่า อ่าบางทีเราก็แบบ
เออ
ไปมาแต่ว่าบางที่อันจริงจริงๆเราก็ไม่รู้อะต้องให้คนท้องที่เขาบอก
ใช่มันก็จะกลับไปอย่างที่เบนซ์บอกอะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดเนี่ยคือต้องไปในที่ที่เจ้าบ้านก็พาไปเอง
ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมุมนี้สวยมุมนี้ดีมุมนี้เจ๋งอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณกระทะเลยนะฮะ
อืม
เตาปิ้งอันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยก็เล่น Facebook นะแล้วก็กดเข้าไปดูก็เลยทักเขาไปที่ Camp Go Plus เขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ภูริผมเป็นแฟนคลับเอาไปเลย
อืม อ๋อ รอพี่บอก
ก็เลยให้มาเนี่ย
บอกเขาพอจะมีอีกสักสองสามเตาไหม
อ้าวเพจน้องเบนซ์ก็อยากได้นะครับเบนซ์ก็อยากพกไปด้วยนะครับ Camp Go Plus นะครับเขาก็ขายชื่ออิวาตานิ
นี่เป็นการ
Smokeless โอ้ยอิ่มแล้วครับผมพี่ต้องขอบคุณเบนซ์นะครับที่มาเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีกับพี่ในวันนี้มากๆจริงแล้ววันนี้พี่ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากเรื่องราวชีวิตของเบนซ์ด้วยพี่ว่าจริงๆแล้วคนก็ได้เห็นมุมมองอย่างที่พี่เห็นนะเออคือเป็นมุมมองที่คนหลายๆคนเนี่ยไม่ได้คิดว่าเบนซ์เนี่ยจะมีที่มาที่ไปยังไงจากเด็กที่
เยี่ยมเลยพี่ ครับ
ถูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมองว่าไอ้คนนี้มันไม่เอาไหนมันเป็นลูกที่มันดื้อมันไม่ฟังเรามันมีความคิดเป็นของตัวเอง
คือเอื่อมทุกคน <laughs> ใช่
ไม่ยอมอยู่ในกรอบที่เราเขาวางไว้ให้
คุณครูตามโรงเรียนก็เอื่อมแล้วก็คิดนะว่าถ้าเกิดตอนนี้เราโตแล้วเราก็มองไปที่ตัวเองตอนเด็กว่าเออถ้าเกิดว่าเราไม่ทั้งทำหนักขนาดนั้นได้ก็ดีแต่เด็กๆอะวัยรุ่นนะพี่
เออ ใช่ ใช่ไหม
<laughs> ฮอร์โมนมันแบบสุดขีด
มันก็ต้องขัดพ่อแม่กันหน่อยวะ
ใช่
เออมันก็เป็นเราก็เคยผ่านตรงนั้นมาหมดแล้วแหละใช่ก็วันนี้ได้เรื่องราวดีๆมากมายแล้วก็ได้เปิดจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่พัทยาด้วยคือพัทยาชลบุรีไม่ได้มีแค่ทะเลมันยังมีมุมธรรมชาติว้าวๆให้คุณมานั่งดูฟ้าระเบิดฟ้าสวยๆพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้แล้วคุณก็ได้ขับรถลุยขึ้นมาในเส้นทางเอนดูโรที่มันมันๆแล้วก็ท้าทายด้วยวันนี้ขอบคุณเบนซ์มากๆครับผมที่มาร่วมรายการกับพี่นะฮะเดี๋ยววันหลังพี่จะไปไกจินอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ต้องมีบ้าง ครับ อ่า อืม ครับ
วันนี้เที่ยวไทยถึงรถเราจะพาทุกคนเดินทางขึ้นเหนือมาที่จังหวัดน่านครับจุดหมายปลายทางที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คืออำเภอสองแคว
วันนี้นำมาเก็บสาหร่ายไก่สาหร่ายไก่เป็นวัตถุดิบสำคัญของน่านเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารมากกว่าสาหร่ายทะเลต้านอนุมูลอิสระ มีโปรตีนสูงเทียบเท่ากับเนื้อปลาค่ะ
ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับสาหร่ายไก่นะครับ อุตส่าห์ไปถึงน่านนะครับ เราเลยกระซิบทีมงานว่าช่วยแวะหยิบวัตถุดิบอีกสองอย่าง นั่นก็คือมะแขว่นแล้วก็เห็ดลมนั่นเอง ซีซั่นตัวเนื้อปลาก่อน ให้ละเอียดพอสมควรนะครับผม ขยำให้มันเข้ากัน แปดนาทีนะครับ ก็มาเปิดดูนะครับ
โดยเมนูพิเศษของเราในวันนี้ห่อหมกสาหร่ายไก่เสิร์ฟคู่กับเทมปุระมะแขวนเชฟและร้านอาหารท้องถิ่นจะเริ่มเสิร์ฟให้พี่ๆน้องๆชาวน่านรวมถึงชาวไทยทุกคนได้ชิมพร้อมกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเรื่อยไปจนถึง สิบห้า กันยายนนี้เลยนะครับ โดยลูกค้าที่สั่งเมนูพิเศษนี้รับประทานในร้านอาหารที่ร่วมโครงการรับส่วนลดพิเศษทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิทธิพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ